อาการแพ้กาวต่อขนตาจริงๆแล้วเป็นแบบนี้นะคะ จากคอมเมนต์นี้นะคะที่บอกว่าถ้าติดขนตาหลายวันแล้วมีอาการแพ้กาว อาจารย์จะบอกว่าจริงๆแล้วการแพ้ค่ะ จะเกิดขึ้นหลังทำทันทีภายใน สามสิบ นาทีนะหรือสำหรับบางคนที่ภูมิต้านทานทำงานดีมาก ก็จะแสบจะร้อนในระหว่างที่ต่อได้เลย คนที่เป็นภูมิแพ้จะรู้ดีนะคะว่าอาการที่แพ้เกิดจากภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราทำงานได้ดีผิดปกติบางคนที่แพ้เบื้องต้นจะมีแค่บวมแค่แดง แต่ใครที่แพ้รุนแรงถึงขั้นหายใจไม่ออกพบแพทย์ด่วนเลยนะคะที่อาจารย์พูดถึงนี้หมายถึงกาวทุกประเภทนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ ไม่ได้ระบุว่ายี่ห้อไหนแต่สำหรับคอมเมนต์นี้ที่บอกอาจารย์ว่าต่อไปหลายวันแล้วคัน อันนี้ไม่ใช่อาการแพ้นะคะ แรกค่ะอาจจะเกิดจากช่างค่ะที่ต่อไม่ดี มีการติดกันในขนข้างๆ ไม่ได้แยกเส้นต่อเส้นทำให้เวลาที่ขนงอกใหม่หรือยาว เกิดการดึงรั้งกันเกิดอาการคันได้ หรือต่อชิดโคนเกินไปก็ทิ่มบริเวณหนังตาทำให้เกิดอาการคันได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่สองที่สำคัญมากนะคะก็คือการทำความสะอาดของตัวลูกค้าเองค่ะ ถ้าคุณต่อขนตาแล้วไม่ทำความสะอาดเพราะกลัวขนตาหลุดทำให้มีแบคทีเรีย สิ่งสกปรกเครื่องสำอางต่างๆ ไปหมักหมมสะสมก็เกิดอาการคันได้นะคะใครนะคะที่ต่อขนตาไปแล้วมีอาการแบบนี้ แล้วไม่รู้วิธีการทำความสะอาด ใครที่อยากรู้คอมเมนต์ไว้นะคะ ว่าอยากรู้อาจารย์จะมาทำคลิปสอนวิธีการทำความสะอาดขนตาด้วยตัวเอง